ก็เอาวันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จับวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวก็คืออย่างนี้นะก็คือว่า สิ่งที่เราไม่ชอบคือโหนกคิ้วตรงนี้นะครับแล้วก็โหนกแก้มนะโอเคก็เอาลงนี้โหนกคิ้วก็ต้องผ่าข้างบนนี้นะรู้ใช่ไหมเคยบอกอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่มีแผนอะไรก็รู้
ตอนนั้นมาสับสนกับเพื่อนเนี่ยค่ะเพื่อนก็มาปรึกษาคนเดียวกันหนูก็เลยสับ
มันบุก ก็คือโหนกคิ้วไม่มีทางอื่นนอกจากเปิดข้างบนเท่านั้นนะเพราะว่าเราไม่ใช่เจาะรูทำไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องเปิดหมดแต่ว่าก็อยู่ในแผนของผมเนี่ยก็ไม่เห็นไม่ได้ผมลงไปลงนะส่วนโหนกแก้มเราก็เจาะในปากที่หนึ่งแค่นี้ เนาะ
หนูแก้มหนูสมควรอันนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็ตรงนี้เอาเราคิดว่าใหญ่แล้วเราชอบก็ไม่ต้องทำใช่ไหม
มัน ค่ะ ใหญ่ใหญ่อยู่นะคะ
ก็เอาลงหน่อยก็ดี
ค่ะให้อยากหนูอยากได้แล้ว
โอเคก็ไม่ก็ดีเพราะมันก็โอเคตรงนี้เนี่ย เอาลงหน่อยก็สวย ก็ธรรมชาติไม่มีอะไรโอเคดีนะตามนี้นะ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ทีนี้หมอบอกแล้วผ่าตรงไหน
แต่ว่า ใช่ค่ะ
หมอบอกแล้วผ่าตรงไหนโหนกคิ้ว ไม่มีเรื่องอะไรเลยนะที่เราใส่ข้อมันจะเจ็บคอระวังนะเนี่ยบวมนะเดี๋ยวเราเจาะตรงนี้นะตรงนี้เราเจาะ
หนกคิ้วหายไปเลย
โหนกคิ้วก็เรียบมาแล้วนะตอนนี้มันบวมแต่ว่าหลังมันจะมีโหนกคิ้วก็มีเลือดซึมเก่าๆอะไรมาจากในตรงนี้นะตอนทำไม่มีปัญหา
ค่ะ
แผ่นดีแต่ข้างบนมันมีแผ่นซิลิโคนอยู่แต่หมอก็วางที่เดิมไม่อยู่ของมันนะครับเขาก็ไม่ต้องอยู่ของมันแล้วไว้ที่เดิมแต่โหนกคิ้วก็เรียบหมดละ นะในปากก็ยึดน็อตไว้ยึดไทเทเนียมไว้ ในปากเรานะ
ค่ะ
แน่นแน่นปุ๊บเป็นแผ่นคนที่อยู่ได้ตลอดไปเป็นไทเทเนียม เพราะว่าถ้าไม่ถ้าใส่ยากถ้าไม่ใส่บางที่ก็ไม่ใส่มันทำให้เคลื่อนได้
อ๋อ
ใส่ดีกว่าเยอะ นะตอนตัดก็เรียบร้อยดีนะ
ใช่ค่ะ
โหนกแก้วเราก็ตัดมาเป็นชิ้นแล้วก็เลือก